คำพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช2,568าหสำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีขานสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือนเดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาคมหรือว่าเดือน8ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนและดูแล้วปีนี้ฝนจะตกชุกกว่าปีก่อนอาจจะเกิดน้ำท่วมหนักเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ ไม่เว้นแม้แต่กรุงเทพมหานครที่ปีนี้ก็เสี่ยงเจอน้ําท่วมหนักเหมือนกันครับก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีๆครับไม่ว่าจะคนเมืองคนต่างจังหวัดปีนี้น้ําเยอะพายุกรุนแรงต้องติดตามการพยากรณ์อากาศกันไว้ล่วงหน้านะครับจะได้เตรียมรับมือกันได้ทันกลับมาดูที่ดวงชะตาในเดือนนี้กันบ้างครับก็ต้องวางแผนการใช้ชีวิตล่วงหน้าเหมือนกันเพราะไม่แน่ว่าวันดีคืนดีก็อาจมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเงินและความเจ็บป่วยเดือนนี้ต้องเราะมัดระวังเรื่องเหล่านี้ให้ดีครับมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเราไปดูกันทีละเรื่องดังต่อไปนี้เลยครับดวงชะตาในเดือนนี้ก่อนอื่นต้องบอกข่าวดีกันก่อนเลยครับว่าดวงโชคลาภโดดเด่นที่สุดไม่แพ้ใครเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลาบลอยการเสี่ยงโชคหรือการได้มรดกตกทอดของมีค่าทรัพย์สินก้อนใหญ่จะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ตลอดครึ่งปีหลังจากนี้ครับและดวงยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัม์ด้วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามมีเกณฑ์จะเข้ามาอุปถัม์มาช่วยเหลือคุณในระยะนี้ครับซึ่งการอุปถัม์ค้ำชูก็ยังมีทั้งเรื่องงานและก็เรื่องเงินด้วยครับใครที่กําลังประสบปัญหารายได้ติดขัดเงินไม่พอใช้ หรือมีปัญหาเรื่องหนี้สินก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้โดยดีครับส่วนทางด้านเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคุณก็มักจะเจอเพื่อนที่ดีมีเพื่อนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดไม่ว่าจะทําอะไรส่วนใหญ่เพื่อนที่สนิทกันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับที่พึ่งพาอาศัยกันได้ส่วนที่เหลือดูแล้วก็อาจจะเป็นแนวเพื่อนกินซะมากกว่าครับส่วนเรื่องของดวงการงานระยะน,นี้รูปแบบการทํางานส่วนใหญ่ ก็จําเป็นต้องใช้การพูดการเจรจาการสื่อสารอยู่ตลอดครับช่วงปกติก็ต้องพูดเยอะอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็ยิ่งต้องพูดเยอะเข้าไปใหญ่การงานถึงจะสําเร็จเป็นไปด้วยดีครับแต่ว่าพูดแล้วก็ต้องลงมือทําด้วยนะครับจึงจะสําเร็จบางคนมีปากเป็นทรัพย์พูดแล้วได้เงินได้ทองได้เงินเพิ่มได้ตําแหน่งยิ่งช่วงนี้ก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นสูงทีเดียวครับใครที่หวังจะได้ตําแหน่งหรืออยากจะขยับเลื่อนขั้นปรับตําแหน่งให้สูงขึ้น ก็ต้องบอกว่าจังหวะดดวงใกล้จะมาถึงแล้วครับมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจให้ได้รับผิดชอบงานในตําแหน่งที่สูงขึ้นก็เรียกว่ามีโอกาสได้ยศได้ตําแหน่งจากการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นผลงานเห็นความสามารถของคุณหรืออีกในกรณีหนึ่งคุณอาจจะลาออกจากงานเดิมแล้วไปสมัครงานที่ใหม่ที่มีตําแหน่งที่สูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าไปเป็นผู้บริหารได้รับผิดชอบงานใหญ่ขึ้นช่วงระยะนี้ ก็มีโอกาสสูงทีเดียวครับแต่ถ้ามองทางด้านความรับผิดชอบก็จะมีมากขึ้นครับหนักขึ้นด้วยก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวรับมือกันให้ดีครับจะเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถซึ่งอนาคตก็ต้องบอกว่าสดใสมีความหวังมากเลยทีเดียวครับต่อมาเรามาดูดวงเรื่องของการเงินกันบ้างครับเรื่องการเงินในเดือนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนอกจากรายได้ประจําแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินจากช่องทางอื่น,นด้วย ซึ่งจะช่วยเข้ามาเสริมอีกทางอย่างเช่นบางคนก็อาจจะได้ค่าตอบแทนเพิ่มบางคนได้เงินพิเศษจากผลงานหรือบางคนก็ได้เงินจากการเสริมจอบพิเศษยิ่งถ้าใครขยันมีไรายได้หลายทางก็ยิ่งดีครับจะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ติดขัดเพอเผลอก็รวยไม่รู้ตัวครับใครที่ทํางานประจําและพอมีเวลาว่างก็ลองไปหาอาชีพเสริมกันอีกสักสองถึงสางานก็ดีไม่น้อยครับในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าอนาคต คุณก็อาจจะรวยจากการเสริมก็เป็นได้ครับส่วนเรื่องของรายจ่ายในเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังประมาทไม่ได้นะครับเพราะอาจจะมีรายจ่ายกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นอย่างเป็นต้นว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าซ่อมรถอุปกรณ์สื่อสารเสียหายต้องซื้อมือถือใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นครับก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ไว้หน่อยครับส่วนทางด้านนีิสินก็ยังเป็นอีกเรื่องที่ยังต้องรับภาระกันต่อไปครับโดยเฉพาะนี้สินก้อนใหญ่นี่ระยะยาว แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลครับเพราะจะมีรายได้เข้ามาเพียงพอต่อการใช้ใจ่ายต่างๆเพียงแต่ระยะนี้ก็อยากฟุ่มเฟือยใช้ใจ่ายมากจนเกินไปครับจนลืมดูเงินในกระเป๋าก็รับรองว่าไม่มีปัญหาติดขัดเรื่องสภาพคล่องทางการเงินอย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของสุขภาพช่วงเดือนนี้สุขภาพโดยรวมก็ยังแข็งแรงดีครับไม่ค่อยมีปัญหาเพียงแต่ต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากหน่อยเพราะว่าร่างกายอาจจะอ่อนแอขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ ใครที่หักโหมทํางานหนักติดต่อกันหลายวันก็ต้องระวังไว้หน่อยครับคนที่แข็งแรงมากๆก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ครับก็ขอฝากเตือนกันไว้หน่อยครับส่วนใครที่มีโรคประจําตัวช่วงนี้อาการก็จะดีขึ้นครับอาจจะไปได้ยาดีไปเจอหมอเก่งๆมาช่วยรักษาอาการให้ดีขึ้นและถ้าใครอยากจะเสริมดวงในช่วงนี้ก็แนะนําครับให้ทําบุญด้วยการบริจาคน้ําดื่มยารักษาโรคให้กับวัดหรือสถานที่ที่ขาดแคลน หรือจะเป็นหนังสือตำรา,าบริจาคให้กับน้องๆที่ยังขาดแคลนในพื้นที่ห่างไกลก็ถือว่าเป็นมหาบุญที่ดีครับที่ได้ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ด้วยกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้คุณได้พบเจอกับสิ่ดงดีๆเ,เวลาที่คุณมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตบ้างก็จะมีคนมาช่วยเหลือมาแนะนําสิ่ดงดีๆไม่ให้ชีวิตอับจนหนทางก็แนะนําครับสําหรับใครที่อยากจะทําบุญเสริมดวงในช่วงระยะนี้ จบแล้วสำหรับคำพยากรณ์ในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น,น้อยครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จคิดฝังสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนาทุกประการสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทั่วหน้าครับหากท่านใดอยากสนับสนุนช่องของเราก็เลือกได้หลายช่องทางเลยครับคือ 1. ดูโฆษณาแบบไม่กดข้าม 2. กดส่งหัวใจสนับสนุนช่องที่เมนูใต้คลิปนี้ 3กดซื้อสินค้าที่ทางช่องนำเสนอหรือว่าสินค้าอะไรก็ได้ตามสะดวกครับโดยกดสั่งซื้อใต้คลิปก็จะเข้าไปที่ช h อป e e ครับแล้วเลือกสินค้าได้ตามต้องการครับขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับดวงรายเดือนในเดือนถัดไปท้ายนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ